คนไทยหัวใจนักสู้ พร้อมสู้สุดใจไปด้วยกัน เครือเจริญโภคภัณฑ์ ร่วมกับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย คณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย และการกีฬาแห่งประเทศไทย สนับสนุนนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 32 และอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 12 ด้วยอาหารและการสื่อสาร เพื่อให้นักกีฬาพร้อมสู้สุดใจในทุกแมตช์การแข่งขัน
ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ทางเราก็ภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้สนับสนุนมายาวนานถึง 7 ปีแล้วทาง CPF CPO เราก็ได้จัดอาหารเมนูที่ยอดฮิตของเราทั้งสะอาดทั้งมีอนามัยให้กับนักกีฬาทาง True Corporation ก็ได้จัดซิม 5G Roaming ใช้ฟรีตลอดทั้งรายการการแข่งขันครั้งนี้
ความร่วมมือการสนับสนุนของ CP ที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของอาหารในเรื่องของการสื่อสารเป็นสิ่งจำเป็นมากที่สุด ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ CP ได้มอบให้เรามา เราคิดว่าเราสามารถจะเป็นเจ้าเหรียญทองได้
ก็ขอขอบคุณทางเครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทในเครือนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนมาอย่างยาวนานครับแล้วก็ขอฝากพี่ๆน้องๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาเรานะครับที่จะไปแข่งอาเซียนพาราเกมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ร่วมเชียร์สุดใจให้ทีมชาติไทยในสนามการแข่งขันซีเกมส์ 2023